สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้นะ Good Morning กันด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดเองตอนเช้าเรามาลุยกันที่ สอง สอง win นั่นเองสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกเต้นรอแต่ที่นี่ไม่ควรพลาดครับคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยบอกเลยว่าที่นี่มีหลายค่ายมากๆมีเป็นสิบสิบค่ายนะคุณผู้ชมเนาะเลื่อนลงมาดูได้เลยครับเขาแบ่งสรรปันส่วนไปเป็นอย่างดีนะคุณผู้ชมเนาะเบสแจ็คเกอร์พามาติกเพ ซี คิว ไนน์ พี จี ควิกสปิน อ่าโจ๊กเกอร์อะไรมีหมดก็ลองมาเข้ามาดูแล้วกันนะสำหรับนี้จะเป็นเกมอะไรที่สองสอง win จะตามไปดูข้างในเลยครับโอเคผมเลือกเป็นเกม Northernsky เลยซึ่งเกมนี้อยู่ที่ค่าย Quick Spin มันเหมือนกับว่าอากาศตอนทางเหนือเหรอหรือสภาพอากาศทางเหนือไม่กับถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะกันนะคุณผู้ชมนะโอเครายการจ่ายของเกมนี้จะเป็นงงๆนิดนึงนะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่น่าจะงงมากสักเท่าไหร่ครับโบนัสต้องมาสามตัวเพื่อได้เข้าไปในสิบฟรีเกมแล้วนี่คือรายการจ่ายมากที่สุดไปน้อยที่สุดครับเกมนี้มีเก้ารายการจ่ายแต่ว่าเก้ารายการจ่ายเนี่ยคุณผู้ชมเห็นอันนี้ไหมมันจะล็อกแบบนี้ล็อกไปเรื่อยๆนะผมยิ่งมาตรงกับรายการจ่ายมันก็จะล็อกไปจนมันเต็มเลยอ่ะมา วันนี้เรามีวันที่ สามพัน แล้วก็ใส่ตาละสามสิบแล้วกันมา ไป เนี่ยเนี่ยมันจะล็อกแบบนี้อ่าแล้วมันก็จะหมุนต่อไปครับคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยถ้าลงอีกมันก็จะล็อกไปเรื่อยๆอ่ะประมาณนี้นะ ถือว่าทำได้ดีนะเกมนี้ผมชอบนะ ปรึบปรึบ โอ้โหสามสิบ บรึบอ้าวหลังๆมาเราไม่มาเลยครับ โอ้โหเรามาแล้ว โอ้โห โอ้โหแล้ว สองพันแปด แล้วโบนัสมาด้วยครับจังหวะนี้ เออแล้วล็อกมาด้วยฮะ ฟรึบเออมาอีกอันอาโอเคโอ้เกือบเต็มนะครับแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอีกเจ็ดช่องนะครับอ๋อโอ้โห อีกสี่ช่องเต็มนะฮะ เอาแล้วไงเอาแล้วไงเรามีสิทธิ์ได้เลิกเลยนะเนี่ย โอเค ได้มาโอ้โหขาดสี่ช่องเต็มอ่ะ โอเคได้มาสามร้อยสิบสองนะ อู้ มาอีกแล้ว โอ้ยถือว่าดีอยู่นะเนี่ยเอามาโอ้เนี่ยเนี่ยมันไม่ตรงกับรายการจ่ายไม่งั้นได้นะครับน่ะ ปรึบปรึบ เอออู้สวย คือมันไม่ใช่มีแต่สีเดียวนะมันสีอะไรก็ได้นะมารวมกันได้เลยนะครับ มาอีกแล้วเหรอโอ้นี่มันไม่ได้มันมันแบบโอ้ยรายการจ่ายมันไม่ค่อยเยอะมากอะเกมเนี้ย ถ้ารายการจ่ายเยอะนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะเกมนี้ มาโอ้มาเป็นทะแยงมุมเลยนะฮะ ไม่ได้นะโอ้ ว้าว บรึบผมว่าเราควรที่จะขยับเบียดสักนิดนึงนะผมว่าขออนุญาตนะครับ ขอเจ็ดสิบห้าแล้วกันมาอยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับ เฮ้อ โอ้โหแล้วมาเจ็ดสิบห้าเป็นนกฮูกครับ โอ้โหเราเป็นสีเขียวด้วยเออเอาไปต่ออีกเอา บึบ โอ้โห นิ่งจัด เฮ้ย แล้วพอหลังๆมามันไม่เข้าเลยนะน่ะ โอ้โหโอ้แล้วเป็นสีแดงเออโอ้โหโอ้โหแล้วมาเยอะซะด้วยครับ เกือบเต็มแล้วน่ะ โอ้เราขึ้นเป็นสองพันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยมันเหลือสองพันห้าดีกว่า โอ้โห โอ้ได้มาหนึ่งร้อยห้าครับ เก้าสิบ ปืบโอ้แล้วเป็นโบนัสโบนัสเนี่ยบอกเลยว่าเข้ายากอยู่เหมือนกันนะ โอ้อามาอีกแล้วเออแจ๋ว เนี่ยข้างล่างมันไม่ได้ด้วยโอ้แล้วมาอีกอันนึงครับโบนัส โบนัส อึ๊บ โอ้ยแต่ยังยังได้อยู่ครับเอาโบนัสอีก อันเดียวเพื่อนได้โบนัส โอ้ยเอาอีกอันนึงเพื่อนเอาอีกหกช่องเนี่ยขอโบนัสได้ไหมอ่ะ เออเอาได้อ้าว โอเคเข้าโบนัสนะครับเออมันต้องอย่างนี้สิเพื่อน มันต้องอย่างนี้โอ้โหแล้วเป็นดาวเหนือครับผมแสงแห่งดาวเหนือนะสักครั้งในชีวิตผมอยากลองไปให้เห็นด้วยตาตัวเองนะครับ โอ้โห โอ้แล้วเป็นโอ้โหเป็นสีเขียวโอ้โหแล้วมาสีเขียว ด้วยนะครับ โอ้โมโอไม่ได้แล้ว โอ้แต่โอ้ยถือว่าได้โอ้โหได้เป็นพันเลยเหรอเฮ้ยได้มาหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบอะ โอ้ เฮ้ยรายการนะเนี่ย เออสีเขียวสวย โอ้โหแต่ว่าสีเขียวก็ถือว่าได้เรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับ เออโอ้โหเขียวมายังบ่อยบรึบ โอ้โหเขียวมาอีกแล้วโอ้โห ดูดีขึ้นเป็นพันหกแล้วคุณผู้ชม โอ้ย แจ๋วอ่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋วดูดิขึ้นเป็นสองพันหนึ่งร้อยแล้วอ่ะเอาแล้ว เรามาสามพันโอ้เฮ้ยสีเขียวมาบ่อยมากคุณผู้ชมไม่ได้อวยนะแต่มาบ่อยจริง คือเหมือนกับเราได้สองครั้งอ่ะเนี่ยเนี่ยแล้วก็ได้อีกครั้งหนึ่งเนี้ยคือถ้ามันไม่มามันก็ได้แบบนี้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นโอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ โอ้โหสีเขียวมาโคตรบ่อย ครั้งสุดท้ายครับอู้แล้วเป็นตัวนี้อู้ อู้นี่คือรายการจ่ายเยอะสุดนะครับเนี่ย เออได้อีกเอา โอ้โหสองสามร้อยแล้วเอา เอออุ้ยรายการจ่ายน้อยไม่งั้นได้อีกนะเนี่ย โอเคคุณผู้ชมเราได้มา สี่พันแปดสิบ เลยนะเนี่ย โหน่าจะเลิกเลยโอเคคุณผู้ชมคลิปนี้นะแบบมาแบบ อลังจริงๆเลยเป็น super win ไปเลยครับก็เอาไว้เป็นประมาณนี้เรามา สามพัน แล้วขึ้นเป็นสามเป็น หกพันห้าร้อย เนาะก็ได้มา สามพันห้าร้อย แล้วกันสำหรับเกมนี้อยู่ที่ค่ายควิกสปินสำหรับเกม Northernsky สำหรับใครอยากร่วมสนุกที่นี่ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ